เริ่มถ่ายได้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับตองหนึ่ง Kitsadagoodcar นะครับ วันนี้นะครับผมมากับเจ้า BMW X6 ปี 12 นะครับ xDrive 30D ในราคาแค่ 1,990,000 บาท นะครับ ราคาแค่ 1,990,000 บาทนะครับ ให้ดูกันนะครับว่า รูปร่างนะครับ หน้าตานะครับทรวดทรงก็เป็นยังไงนะครับ ถ้าเรียกกันง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นคนนะครับ ก็ผมว่าก็ ลักษณะนะครับ ก็เหมือนคนที่เพาะกายนะครับ ออกกำลังกายนะครับ แข็งแรงดูบึกบึน มีมัดกล้ามนะครับ กับ BMW X6 นะครับ ตัวนี้นะครับข้างหน้านะครับก็จะเป็นไฟวงแหวนนะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นปี 2012 นะครับ เป็นไฟวงแหวนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวฉีดน้ำ กระจกนะครับ กระจกของไฟหน้านะครับ ฉีดทำความสะอาดนะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ หน้าที่กดทิ่มลงนิดนึงนะครับ เหมือนกับเวลาใช้ความเร็วเยอะๆนะครับ น่าจะกดลงนะครับทำให้ในการขับขี่นะครับ เกาะถนนขึ้นดีขึ้นนะครับ มานะครับ มาด้านข้างเลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะติดด้านข้างนะครับ ตามมุมนะ รถคันนี้นะครับ ได้ล้อแม็กนะครับ 19 นะครับ ใช้ยางขนาด 255/50 นะครับ ล้อขนาด 19 นะครับ ยางนะครับยังดูใหม่ดูนะครับ ขนยางยังไม่มีหลุด นะครับ ยังไม่มีขาดนะครับ ยางนะครับปี นะครับ 2018 นะครับ สัปดาห์ที่ 35 ก็ถือว่ายางยังใหม่อยู่นะครับ ตัวข้างๆรถนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ จะไม่อยู่ที่กระจกนะครับ รุ่นนี้ ส่วนคำว่า X Drive หมายความว่าไงนะครับ X Drive หมายความว่านะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับ ช่วงล่างทำงานอัตโนมัตินะครับ หรือที่เขาเรียกว่ามันฉลาดนะครับ เจอสภาพผิวถนนแบบไหนเจอน้ำนะครับทำงานเลยนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ หรือว่าเจอผิวถนนขรุขระนะครับ เขาจะคิดว่าเขาจะต้องขับ 2 ว่าขับ 4 นะครับ ซึ่งนะครับจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ ตัวนี้ X Drive นะครับจะทำงานอัตโนมัตินะครับ มือจับนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวนี้ นะครับ ตูดเขาจะตัดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เครื่องยนต์นะครับ 3,000 ดีเซลนะครับ ท่อนะครับ ออกท่อคู่นะครับ มีเซ็นเซอร์หลังนะ ผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าประวัติดีๆนะครับ รถคันนี้จัดเต็มได้เหมือนกัน ดอกเบี้ยนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.99 นะครับ หลายคนบอกว่า 2 ล้านเนี่ยน้องหนึ่งถ้าเกิดว่าพี่จะกู้เต็มเนี่ยพี่จะต้องผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ 40,000 นะครับต่อเดือน 5 ปีนะ ประมาณ 40,000 นะครับต่อเดือน 5 ปีนะครับ เรามาดูข้างหลังกันนะครับ ที่เขาบอกว่าข้างหลังเนี่ย ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบปริมาตรนะครับ เท่ากับ 500 ลิตรนะครับ ที่เขาความจุของเขานะครับก็กว้างจริงๆ ส่วนตัวนี้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ จะมีโช้ค นะครับ ไว้ใส่ของนะครับ ตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับ จะเป็นพวกรันแฟตนะครับ สามารถถ้าเกิดเวลา เพราะว่าหลายคนบอกว่ามันมียางอะไหล่ไหมมียางสเปร์ไหมรุ่นนี้นะครับ จะไม่มีนะครับ จะเป็นยางนะครับรันแฟตนะครับ ซึ่งจะไม่มีล้ออะไหล่ฝาท้ายจะเป็นไฟฟ้านะครับผมฝาท้ายจะเป็นไฟฟ้าดูได้เลยนะครับ รอยเดิมๆนะครับ ไม่เคยไปแกะมัน นะครับ มาต่อกันนะครับ ดูจากภายในต่อ X6 นะครับเขาจะทำคอนโซลตรงนี้กั้นมานะครับ บางคนชอบนะครับ บางคนก็ไม่ชอบนะครับ แต่รถรุ่นนี้นะครับ สเปคนี้นะครับ จะมีคอนโซลนะครับ อยู่ กลางนะครับสำหรับแถวหลังนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนกับรุ่นอื่น จะไม่เหมือนกับรุ่น X5 นะครับ แต่ดูจาก ภายในนะครับ ความสะอาดนะครับ ของเบาะนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเบาะพรมนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ยังไม่มีหักนะครับ เบาะหนังนะครับ ยังดูใหม่ เรามาดูเบาะคู่หน้ากันนะครับ ทีนี้เบาะคู่หน้าจะเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่เขา ขายาวนะครับ ไว้ดึงนะครับ ไม่ใช่เป็นไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ไว้สไลด์ นะครับ คุณตากล้องครับลองกดปุ่มดูครับข้าง นี่นะครับ เป็นเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ คอนโซลนะครับจะเป็น สีดำนะครับ จะเป็นหนังสีดำนะครับ เป็นแบบหนังนิ่มๆนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีฉีกขาด ไม่มีริ้วรอยนะครับ แล้วก็ลายไม้นะครับ ยังเงาวับนะครับ ลายไม้นะ แอร์ก็เป็นแอร์แยกฝั่งนะครับ แยกฝั่งนะครับ ปรับร้อนปรับหนาวได้นะครับ พวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ Paddle Shift นะครับ หลังพวงมาลัยนะครับลดเกียร์เพิ่มเกียร์นะครับ ส่วนออปชันอื่นนะครับที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นพวกหลังคานะครับ สลูป เห็นไหมครับ นะครับ เปิดนะครับ ถ่ายเทอากาศได้นะครับ เปิดถ่ายเทอากาศได้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นหลังคาสลูปนะครับ เปิดสไลด์ได้ ส่วนม่านตัวนี้เวลาเราปิดกลับนะครับ เราต้องเลื่อนลงมานะ เราไปดูข้างหน้ากันต่อนะครับ เปิดฝากระโปรงนะครับ ดึงขึ้นมานะครับ ขึ้นแบบสบายๆนะครับ เพราะว่าเป็นค้ำโช้คนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นและใช้เครื่องดีเซลพละกำลังเหลือเฟือสำหรับรถบอดี้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วปัจจัยหลักนะครับ ดูห้องเครื่องเขานะครับ ดูนะครับ ค้ำโช้คนะครับค้ำห้องเครื่องนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับชิ้นใหญ่นะครับที่กันนะครับเวลากระแทกนะครับห้องเครื่องนะครับทุกมุมนะ ตะเข็บเดิมนะครับน็อตเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนไม่มีอะไรถอดหรือนะครับไม่มีการกระแทกหน้ามา น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับดูได้เลย วันนี้นะครับผมตองหนึ่งต้องขอจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ